Next matchup MITH versus the SK5.
อ้าว top lane ของ N ว่านะ เป็น MITH N ว่าสำหรับ mid นะ แล้วก็ DSK5 ส่งอังโนมา
เดี๋ยว top lane ของเอ็นว่านะคือ อะไรฮะ
top lane ของ N มั่วไง jungle เซเบอร์ทูธของ MITH เจอกับอเล็กซานนะ AP Carry MITH lane 1 2 3 เจอกับ DSK5 MJ Magician
คุณเลือกเขาไม่ครบด้วยเขามี4ด้วย
4 AD Carry MITH Jinny เจอกับ DSK5 อ้าวเซเกาะ แล้วคนสุดท้าย support นะคะ MITS Scarecrow นะคะ เจอกับ DSK5 Dynamok ซึ่งในเกมนี้ Dynamok จะเป็น AD นะ
นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน League of Legends Pro League Tournament by GView ครั้งที่ 1 ในวันที่ 15 ครับ กับการเจอกันในคู่ระหว่างทางด้านESC5 เจอกับ MITH ในเซตที่ 2 ซึ่งเกมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาในเซตที่ 1 SK5 นำไปแล้ว 1 เกมครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเกมก็เริ่มต้นขึ้นแล้วด้วย
ก็เลยรอดไปเดี๋ยวชิวเฉียดเลยสำหรับเวน
ครับในด้านบนครับโดนแล้วครับ Feral Scream ครับแหมแกรนิตแตกเลยทีเดียวแล้วก็ต้องแฟดโดน Ignite พุ่งมาด้วย Blade Surge และ first blood ตกไปของทางด้านไอรีเลียอีกแล้วครับ
อีกแล้ว
โอ้ย
โคตรโหดอ่ะ
ประมาณนั้นอะ40 นาที 400 ตัว
เออ
ฟาร์มใครฟาร์มวะ
ใครฟ้ามา เกาหลีอ่ะ
คอนแดมออกจังหวะนี้เดซเซนเทนเกี่ยวติดทางด้านจันนาครับ teleport ลงมาครับแหมไกลเซนสไตล์ไม่โดนแต่ไงก็ตายอยู่ดีครับโดนทางด้านของซินเจาเก็บไปได้ฮะสำหรับทางด้านของอเล็กซานที่เล่นจันนาของเอสเคไฟแม่พี่เอเลี่ยนเราเนี่ยฮะ
ข้างล่างอ่ะ
โอ้โดนนี่ครับโดนเชลคอร์ชันแล้วเฟลกระตุกกลับไปด้านหลังอเล็กซานต้องถอยออกไปแล้วมีตัว teleport ลงมาทางด้านของเอสเคไฟส่วนเวนนี่คอนแดมมายิงซินว่าโบครับแล้วโดดชุนโปไปซินิสเตอร์เบรดแล้วเรียบร้อยครับ
ข้างล่างก็บวกอีกแล้ว
โอ้โหข้างล่างต่อยกันอีกแล้วเหรอตายกันไปแล้วจังหวะนี้โดนมูนซูนดันเข้าข้างกำแพงดาร์คเพสเซตเอ้าเกาะมาครับจังหวะนี้ไดนาเขามันรวบด้วยมูนฟอลแล้วแฟดหลบไปมันจะน่าจะโดนเฮลแอโร่แล้วได้ไปครับเคสเซนสไตไปโดยทางด้านไดนาครับแต่ว่าก็เอาต่อไม่ได้เหมือนกันสำหรับทางด้าน MITH ครับ
ตอนนี้นะ สกอร์ก็3-2 นะ
กาตาลีน่ามาครับเบลซิงเบดไปชุนโปแล้วปั่นด้วยเดโลตัสจังหวะนี้
รวบไม่ทัน
แกนไตไปลูน่าลันแล้วพยายามรวบด้วยมูนฟอลแต่ทางนี้กดบาเรียครับสำหรับทางสแกโคแล้วพยายามมาตัวรอดเคสเซนไตอีกหนึ่งทีแต่ไม่รอดนะโดน double kill นะฮะไปทางด้านของคาตาลีน่าส่วนไดน่าเลื่อนเหลือนิดเดียวแฟนหลบออกนอกป้อมผมว่าโดนชุนโปตายโอ้โห ลูน่าลัดมาด้วยความรู้ว่าตัวเองตายแต่ก็โดน อะไรนะซิสเบรดนะฮะเล่นงานไปแล้วจังหวะนี้ไล่ทีมป้อมยิงงัดด้วยทีทารอนตายไปพยายามตามอยู่เอาตามดิโอ้โหเหมือนมีงงนะจังหวะเมื่อกี้โดน
อ้าว
stun ไปด้วยโดน slow ไปด้วย ไอ้นี่นะฮะของทางด้านไอเรียแล้ว stun หนึ่งทีจังหวะนี้เอาวิ่งมาเอายังไงอ่ะไม่กล้าต่อด้วยฮะจังหวะนี้
แล้วก็เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปโคตรน่ารำคาญเลย
แรน่ากับเทรดครับเดินมาปนเปลี่ยนแล้วเข้ามามุมกำแพงทำไมครับโดนไล่ยิงเดนเกี่ยวมาติดครับแต่ว่าเคลนออกพุ่งเข้ามาในป้อมต้องแฟดออกแล้วไม่พ้นระยะโดนติดว่าโบโอ้โหต้องใช้ดาเพสเซตเพื่อเอาตัวร้อดจังหวะเมื่อกี้เฟลสุดๆครับสำหรับด้านของ
อ้าว โอ ย
MITH ในส่วนของเทรดนะฮะ
มันไปแล้วอ่ะ คือดึงไปแล้วอ่ะ
แล้วด้านบนครับโดน Equilibrium Blade slow ไป Feral Scream อีกหนึ่งทีแรปเจอร์หลบมา แต่ว่าโดน Blade Surge แล้ว Hidden Strike กับบีเจ็ดดาวแทงหลังไปครับพร้อมทั้ง Ignite ตายกันเลยทีเดียวครับสำหรับด้านของมอไฟ
เมื่อกี้เมาไฟ เมื่อกี้เมาไฟแฟลตไปแล้วนะ
ทัมโบมายิงด้วยซิมโบแล้วคอนแดมออกไปในขณะที่ซินเจ้าพุ่งมาด้วยออเดอร์เชชาแล้วโดนนี่ฮะในด้านของ Chain of Corruption แล้วมีตัว teleport ลงมาเลยหน้าครับเคเซนสไตล์แล้วลูน่ารัดเข้าไปเก็บในขณะที่มูนซูนกันเลยทีเดียวครับแม
ความรั่กไม่คืนกลับมาใช่ไหม
อยู่ไปก็เสียเวลา โดนเขาไล่แทงจะตายเอาฮะ โดน Feral Scream กับแรปเจอร์แล้วโดนแทงด้วย Equilibrium Blade เดสไอ้กระบี่เจ็ด ดาวอีกแล้วแล้วจังหวะนี้ยังไงฮะ
Unstoppable Force
พยายามที่จะหลบดิฟไปแล้วนั่นแฟดผิดจุดหรือเปล่าฮะ
เดินลาก
พยายามหลุดออกจากป้อมแล้วก็โดดไปพยายามที่จะเฟสแต่ว่าโอ้โห Blade Surge ดอกสุดท้ายไปได้ด้วยความยากลำบากครับ ลูน่ารัดมาแล้วไงครับ แล้วไอริเลียมันมายังไงครับพุ่งใส่
ไปละ
minion หรือพุ่งอีกหนึ่งทีด้วย Blade Surge แล้ว Equilibrium Blade ครับจังหวะนี้เกี่ยวเดสเซนเข้ามาขันเข้าไปเฟลหนึ่งทีมูนฟอร์ลวกเข้ามาแต่อึดโดนอีกในกลางเดอะบ็อกเข้าไปใช้เดสเซนเทนครับพยายามที่จะ เอาเลือดคืนแล้ว Blade Surge เข้าไปแทงด้วย Equilibrium อีกหนึ่งทีซินเจาวกกลับมาแต่เจอกาตาน่ากระโดดชุนโปไปปั่น Sinister Blade ครับแล้วจังหวะนี้เดินตามครับเฟลกระตุกกลับไปอีกหนึ่งทีแต่โดนเวนไล่ยิงมานะพยายามใช้ซิโวแล้ว double kill ไปสำหรับทางเวนครับ ครับ
น่าจะได้ป้อมล่างแหละนะ มันคือเอ็นว่าเขาก็รอจังหวะแล้วเข้าไปแล้วตอนนี้
กาโอ Unstoppable Force ในจังหวะนี้เร็วไปหรือเปล่าครับทำให้โดนฮัลิโฮลิเกลเก็บไปเรียบร้อย Chain of Corruption มาไม่โดนใครเลยนะครับสำหรับทางด้าน MIT แล้วจังหวะนี้เดซเทนเบดไปนะทำให้ทางด้านของจินนี่ที่เล่นได้น่าเกือบตายครับเกี่ยวเดซเทนติดกระตุกกลับไปแล้วพยายามเฟแต่โดนสวนเข้ามาด้วย Blade Surge ครับแล้วจังหวะนี้โดนลุมยิงเข้าไปเรียบร้อยเจเมจิกเชียนที่เล่นทางด้านของไอเดียสามารถเก็บได้แล้วโอ้โหชุนโปไปเก็บอีกหนึ่งศพครับสามารถเก็บทางด้านของซินเจ้าไปได้ด้วยนะฮะส่วนที่เหลือนี่เขาก็ต้องถอยกลับกันยาวๆครับในด้านของวารัสกับไดอาน่าของ MITS เลือดน้อยมากนะฮะ
ใช่แล้ว
คือ ไม่คิดว่าทีมจะสามารถช่วยเอาตัวรอดได้แล้วจังหวะนี้เข้าไปมูนฟอลลวกเข้ามา
เข้าแล้วล่ะ
Chain of Corruption อีกหนึ่งทีออเดเชียชาร์จไปเล็งอะไรไม่ได้เล็งจันหน้านี่แหละครับจังหวะนี้เคเซนไตอีกหนึ่งทีไม่ตายด้วยนะแต่ว่าโอ้โหทีมไตเข้ามาแฟดแทงเข้าไปได้แล้วจังหวะนี้คอนแดมดีกลับแต่
เอาเวน
double kill โดยทางซินเจ้าครับและการเปิดจังหวะไวของทางมิดครับทำให้สามารถเก็บไปได้2ศพแต่ว่าคาตาน่าเก็บทางด้านวาลาไปได้แล้วจังหวะนี้ไฟอยู่ครับเชสเปิดเดอะบ็อกครับในขณะที่ทางด้านเอ็นว่าที่เล่นมาไฟพยายามวิ่งหนีแต่ไม่รอดนะโดนทางด้านของคาตาน่าเนี่ยจุนโปไล่เก็บไปแล้วจังหวะนี้ซิสเตอร์เบรหนึ่งที triple kill แล้วแทงด้วย Equilibrium Blade ครับแล้วจังหวะนี้ไม่รอดครับแม่ quadra kill ไปแล้วฮะสำหรับทางด้านของคาตาริน่านะฮะของอัลเซกอร์นั่นเองครับ นะจังหวะนี้เดซเซนเทนเบดเกี่ยวมาติดทางด้าน
ได้เวลาแล้ว
MJ เฟลกระตุกกลับมาเหมือนจะหาทางเอาตัวรอดด้วยการแฟดแล้วแฟดหลบลงข้างล่างครับจังหวะนี้แฟดตามมาแล้วมาไฟเก่าสแลมไปหนึ่งทีไดอาน่าเข้ามาแต่โดน stun ไปแต่จังหวะนี้พยายามที่เอาตัวรอดแต่ใส่เกาะไว้ทันอย่างนั้นแล้วมูนซูนดันออกออเดเชสชาร์จพุ่งตามเข้ามาทีเดียวรอดสุดท้ายครับแล้วจังหวะนี้เกสเซนสไตล์ทางเวนมาช่วยยิงครับแต่จันน่าไม่น่ารอดครับอเล็กซานตายแทนเพื่อนนะแต่ก็เป็นการช่วยเหลือไอริเลที่สวยงามแล้วเดซเซนเทนเกี่ยวเข้ามาพยายามเฟลเข้ามาในจังหวะนี้แต่โดนไล่ยิงด้วยซินวูโบแล้วชุนโปเข้ามาปั่นทางด้านไดนาม็อกที่เล่นเวนสามารถเก็บไปได้แล้วพยายามทัมโบตามอยู่ในจังหวะนี้ไปไหนครับชุนโปเข้ามาปั่นหนึ่งที
อ้าว เอ็งเนี่ยแหละ
Chain of Corruption ไม่โดนนะโอ้โหเรียบร้อยครับ double kill ไปสำหรับทางเวครับเคสเซนสวีปพยายามดันออกครับทางด้านจินเจ้าแต่ไม่น่ารอดครับเบสเซอร์เข้าไปพุ่งแล้วล่วงมาในจังหวะนี้ triple kill เป็นของเวครับจังหวะนี้ฟารัดไปไหนกระโดดมาปั่นเดโลตัส quadra kill ตกเป็นของทางเวทหรือว่าเดนมาของ SK5 อีกครั้งหนึ่งครับ เอสเคไฟได้ quad กันไปได้อะไรกันไปแล้วแรปเจอร์ลงไปจังหวะนี้บราวซิงเบดครับตามด้วยเฟลสกิมแต่ด้านหลังเข้ามาเต็มเลยเดซเซนเทนเข้ามาแล้วเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวเกี่ยวทางไอริเลียส่วนทางเวครับใช้ไนท์ฮาวแล้วก็โอ้โหไล่ทัมเบิลไล่ยิงครับซินเวอร์โบลเก็บไปในดอกนี้ไดนาม็อกเก็บไปแล้วนะเว้ยแล้วอีกหนึ่งดอกครับ
โอ้
double kill ไปฮะแล้ว triple kill ครับแล้วตามแฟดไปไล่ยิงจะเอา
triple kill
quad นะฮะจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ครับ MJ แทงด้วยเบลดเซิร์ฟไปก่อนแล้วตามพุ่งไปครับแต่แฟดลงครับสำหรับหน้าสแกโครที่เล่นวารัสแต่ว่าคาตาน่าครับบ
quad kill ป่ะอ้าวเฮ้ย
o ซิงเบดพยายามที่จะตามทีนี้เซอร์แบบปั่นไปหนึ่งทีแม่แต่ว่า
โหดจุงเบย
ต้องปล่อยฮะ มีการยืนรอเป้าแล้วจุนโป้ยปั่นโดนเลเซอร์ยิงกลับมาแล้วโดนไล่ยิงกลับเพลครับแล้วเก็บไปด้วยความสดครับของทางด้านคาตาน่าก็ตายในทันทีครับ
น่าจะ
ปังไปแล้ว 50%ทางด้านของเน็กซัสเพื่อนของทางมิดมากันเต็มครับติดเทอร์โบคู่มาแต่ไม่ทันเวนยิงดอกสุดท้ายครับทำให้เกมนี้เนี่ยทางด้านของเอสเก็บไปสามารถเก็บชนะไปได้ 2 เกมเลย 2 คะแนนเต็มสำหรับวันนี้